ร่วมจัดไปโดยการบินไทย ไทยประกันชีวิต
กลับสู่เบรกที่สี่ค่ะกับรายการแชมป์จัดไปช่วงเมื่อกี้ดูเรื่องสวยๆงามๆไปแล้วช่วงนี้ถึงได้เวลาแล้วค่ะพี่แชมป์ขาอยากดูหนุ่มล่
เป็นช่วง Exclusive Interview ของผม
ำ ดูหนูตื่นเต้นไหม
ดี
อืมพี่ตื่นเต้นบ้างสิ
ผมคิดว่า ให้สาวๆเขาตื่นเต้นกันเดี๋ยวผม
ผู้ชายเฉยๆตื่นเต้น
เดี๋ยวผมไปตื่นเต้นมากค่ะว่าผมเป็นตุ๊ดอีกนะฮะ
ถึงว่านั่งเก็บอาการ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยเอาเอาเอา ไม่ได้แต่ผมตื่นเต้นตรงที่ว่า
อืม
เนี่ยช่างกล้องผมหน้าเซ็งแล้วพูดเรื่องบุรีรัมย์นี่ไม่ได้เลยนะ กีฬาต้องมีแพ้มีชนะชนะเข้ามาตั้งหกปีแล้วปล่อยเขาบ้าง
ถูก อืม ถูกต้องค่ะ
นะ คือจริงๆเนี่ยก็เชียร์ทุกทีม
ค่ะ
แต่ลึกๆก็อยากให้เขาชนะนะคือเขาโดนเขาโดนเขาโดนหยามมาหกปีแล้วอะจริงๆก็คือผมว่าคนไทยถ้าไม่ได้มาจากบุรีรัมย์นะก็คงจะอยากเห็นเมืองทองชนะบ้างเพราะว่าคือบุรีรัมย์ชนะจนเขาสงสารเมืองทองเอาเอาอย่างนี้เลยแล้วกัน
เยอะนะหกปีอ่ะ นานนะนาน บอกให้ชนะบ้าง
ซึ่งซึ่งการชนะมันก็ไม่ชนะธรรมดาด้วยนะคือถ้าชนะในบ้านเมืองทองไม่ไม่เท่าไหร่
ค่ะ ไม่อยากโอเคหน่อย
นี่คือบุกไปชนะบุรีรัมย์ สามศูนย์
เยอะด้วย
แล้วถ้าเกิดดูรูปเกมบุรีรัมย์ก็เล่นดีนะแต่วันนั้นนี่โอ้โหเมืองทองทำอะไรก็ดีไปหมด
สามศูนย์ ค่ะ อ๋อ
วันนี้คนที่ยิงประตูก็มาด้วยฉะนั้นคุณผู้ชมครับ
ว้าว
ต้องบอกว่า จัดไปได้สักทีหลังจากรอมาหกปี เมืองทองยูไนเต็ดครับกับวันสุดสำคัญชนะบุรีรัมย์ สามศูนย์ ณวันนั้นเกิดอะไรอนาคตจะมีอะไรแชมป์ก็ต้อง
ค่ะ
จัดไป
จัดไป
ฟุตบอลบิ๊กแมตช์ที่คนทั้งประเทศไทยพูดถึงโดยเฉพาะแฟนๆของทีมเมืองทองยูไนเต็ด หลังจากรอมาหกปีครับที่ทางด้านของเมืองทองไม่เคยชนะทางด้านของบุรีรัมย์ได้เลยนะฮะรวมยี่สิบนัด ใครจะไปเชื่อคุณผู้ชมครับสิบเอ็ดนัดนี่แพ้นะฮะแล้วก็เสมอเก้าแต่วันนี้เขาทำได้แล้วเมื่อเขาทำได้ผมก็เชิญทางด้านนักเตะตั้งแต่หัวใจโก กองหลัง กองกลางแล้วก็กองหน้าซุปเปอร์สตาร์สี่คนจากกิเลนผยอง หลังจากชนะบุรีรัมย์ทุกคนจับตาดูว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่มีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดเชิญพบกับทีมเมืองทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และพิธีกรคู่ของผมเมสซี่เจนะครับเด็กเก่า บี อี ซี เทโร
ครับ
ยะโอ้โหนี่ นี่เทโรสามคนเลยนะเนี่ย
ครับ
จริงๆน่าจะเป็นมีคนบอกว่าจะเป็น บี อี ซี เมืองทองยูไนเต็ด
ครับ
ให้เจแนะนำเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนหน่อยเอาจุดเด่นก่อนโอ้โหนั่น
ครับ คือ
คุณผู้ชมทีวีไม่ได้เสียนะฮะ
ครับ
คุณอาจคุณผู้ชมอาจจะดูว่าทำไมตรงนั้นมันดูใหญ่อย่างนั้นนี่ผมดูโอ้โหอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ก่อน
นั่งเหนือกว่านั่งเหนือกว่า
ฮะ
เมื่อเช้าเขายังปั๊มเวทอยู่เลยคือรู้ว่าจะมาออกรายการพี่แชมป์เขาต้องแบบเวทใหญ่ๆ
อ๋อ
อ่าเป็นแฟนคลับจริงอ่า
เจ๊ผมรู้อยู่แล้วนิสัยพี่ผมรู้
อ่าตัวจริง
เล่นเวททุกวัน
โอ้โหเพื่อจะบินคว้า
เล่นเวททุกวัน คว้าอะไรครับผม
ลูกบอล
ไม่ใช่ลูกปิงปองเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ
เล็กกว่าลูกปิงปองคือลูกอะไรฮะ
ลูกมะนาว
โอ้โหมัน
พี่แชมป์ชงมา
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เห็นโฆษณาอยู่นะเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันกองหลังที่หล่อมาก
แน่นอน หล่อ กองกลางก็ได้กองหลังก็ดีโอ้โหเบสิกแน่นปึก
เล่นกองหน้าได้ไหมเนี่ย
สุดยอด
กองหน้าได้ไหม
ได้โหยื่นหมดเลยกองหน้ายื่นเลย
อ่ะแนะนำตัว
ธนบูรณ์ครับเกษารัตน์ครับผมสวัสดีครับสุดหล่อ
นี่นี่นี่ สุดหล่อแฟนสวยมาก
แฟนสวยแฟนตามติดตลอดโอ้โห
นิดหน่อย เจ๊พอแล้ว
นึกว่าเป็นอะไรปลา
เจ๊ออกรายการ
อ๋อ
ตอนนี้ช่องสามโกอินเตอร์แล้ว
ไปไหนอะ
ไปซีเอ็นอง ซี เอ็น เอ็น แล้วนะแนะนำคนนี้เป็นภาษาอังกฤษดิ Lady and gentlemen
เร็ว
เฮ้ยชื่ออะไรวะ นี่ครับเคตันซินวารู้จักกันมาตั้งห้าปีเป็นพี่ชายที่แสนดี
อ่า อ่า
พูดไทยนิชาติแจ๋ว
โดยเฉพาะคำ
คำหยาบ
อ่ะแล้วนี่คงไม่ต้องพูดถึงนะฮะ
ครับผมเองเจงจะใครล่ะชนาธิปไง
อ่าคือผมต้องคุยเรื่องบุรีรัมย์นิดหนึ่ง คือตอนนี้ทุกคนเขาเขาเริ่มจะคิดอย่างนั้นแล้วว่าพวกคุณชนะเขาไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าประวัติศาสตร์มันต้องมองหน้าตองเพราะตองรู้ดีพวกนี้บอกเขาไม่เกี่ยวเพราะเขาเพิ่งมา
ครับ
คุณคุณอยู่หมดเลยใช่ไหมคุณอยู่เมืองทองกี่ปีแล้ว
ขึ้นไปที่เก้า
อ่ะฉะนั้น
ครับ
คุณคุณอยู่ตั้งแต่ยุคแรกแหละตั้งแต่ไอ้นัดแรกจนถึงไอ้นัดที่ยี่สิบหกปี
ครับ ฮะ ครับ
มันหลอนไหมเพราะว่าหลังๆเนี่ยคนเขาเขาเริ่มคิดแล้วนะว่าคุณจะไม่มีทางชนะเขาได้เลยเนี่ย
มันเป็นเกมกีฬามากกว่าคือผมว่า
ครับ
ยังไงสักวันหนึ่งเนี่ยวันนี้มันต้องมาถึงอยู่แล้ว
อืม
คือคือผมว่ามันไม่มีใครที่จะชนะตลอดไม่มีใครที่จะแพ้ตลอดหรอกผมว่าผมว่าเกมกีฬาคือเป็นเกมที่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้
ครับ แต่คุณไม่กดดันเลยไม่หลอนเลย
ไม่ครับผมว่าผมว่าอดีตมันเป็นอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่ที่เรา
อืม
ที่ผมมองเนี่ยผมจะมองปัจจุบันกับกับอนาคตมากกว่าซึ่งซึ่ง
อืม
เป็นมองเป็นเกมเกมไปมากกว่า
ครับเป็นภูมิแพ้เหรอฮะ
จะหลอนได้ไงโอ้แขวนพับเยอะ
เอาอย่างนี้ผมทราบข่าวมาว่าโค้ชทศตวรรณใช่ไหมตอนนี้ชื่อทศตวรรณศรีปาน
ครับตะวันครับ
เขาบอกเลยบอกว่าเราเองก็ทีมใหญ่ก่อนเกมเนี่ยเขาจะต้องมีคำแนะนำตั้งแต่โกกองหลังตัวรุกใช่ไหมว่าวันนี้ลงไปจะเป็นยังไงของคุณ instruction หรือคำที่เขาบอกว่าอ่ะวันนี้ไปเจอบุรีรัมย์เนี่ย
ฮะ
หน้าที่วันนี้ต้องโฟกัสเรื่องอะไร
แค่ไม่เสียประตูครับ
<laughs> จบเลยคนอื่นเขาคุยกันปีกซ้ายบองวันนี้ไม่ต้องเสียประตูนะอ่ะจบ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 คุณนะไม่อ่ะเนี่ยสำคัญเพราะบุรีรัมย์กองกองหน้านี่ขอโทษนะฮะโคตรน่ากลัวเลยนะฮะคุณเป็นมิดฟิลด์ตัดเกมก็สำคัญ
แค่ ครับผม อ่า
เพราะตัวทีมรุกของบุรีรัมย์นี่น่ากลัวมากวันนั้นก่อนลงโค้ชว่ายังไง
เขาก็เหมือนกับว่าให้เล่นตามแท็กติกที่พี่แบนวางไว้ครับ
ครับ
ครับเพราะว่าก็รู้อยู่ว่าบุรีรัมย์เป็นทีมที่เกมรุกน่ากลัวแล้วก็มีกองหน้าสูงใหญ่
อืม
ครับแล้วก็ลูกลูกคอสด้านข้างเนี่ยก็มีความอันตรายครับก็จะบอกให้ผมบอลออกด้านข้างเนี่ยให้ผมวิ่งสอดเข้าไปตรง
ครับ
หลังคู่เซนเตอร์
อืม
ไปไปอยู่ตรงกลางเพื่อแบบสกัดบอลอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผม
อ่ะคุณล่ะ
ผมครับ เออจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ครับ
ถ้าบอลบุรีรัมย์ออกด้านข้างเนี่ยให้ผมกับพี่ตังอ่ะไปแทนตำแหน่งตั้ม
อ่า
เพื่อที่เวลารอเอ่อจังหวะบอลสองเราจะได้เก็บเล่นอะไรเงี้ยแค่เนี้ย
อืม They've known for their tough defense นะ What's your mind game before that?
I don't I, I don't think too much when I go to the game. I just I just we try to follow the instruction, what Coach Ben speak. I think that's why we succeed, because before we before I mean for the last one year and a half we ha we come here, we don't have like this this kind of game that we are playing now. We are playing now very solid game, and we thank for the, the, the players who come from B C. Uh, they come from national team players because they already have some, uh, they are playing together already.
อืม
So they, they come and uh, I think this is, was uh, one strong point for us because they know each other already from long time already. They are playing for the national team. I think this was this is one uh, strong point for Muangthong this season.
อืม
นี่น้ำไม่อาบนะเกตันนะ
เออเนี่ยยังมีขีดอะไรอยู่เลยนะฮะ
เหมือนพี่เลย
เขาบอกเขาบอกพวกคุณเนี่ยเล่นกันมาจนรู้จักเขาเรียกว่ารู้ใจกันฉะนั้นมองมาเล่นทุกอย่างมันก็ง่าย
รู้ใจรู้ใจ ใช่ผมผมรู้สึกดีใจนะที่อยู่ในยุคที่เขาเป็น top score
อืม
ดาวดาวซัลโวอะบีซีอะ
อืม
Mm,
top score
thank you.
เฮ้ยเขาเป็นรองดาวซัลโวไหมเหรอ
ปีนั้นดาวซัลโว
อาสมร่วม
ร่วม
กับ
ร่วม
กับพี่มุ้ย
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 กับพี่มุ้ยยี่สิบสาม
อ๋อ ไม่ได้พูดถึงปีนี้
บ้าพูดถึงปีนู้น
ออกปีถึงปีนู้นแต่ปีนี้ก็มีสิทธิ์
มีสิทธิ์แน่นอน
แล้วเดี๋ยวจะบอกให้ว่าเขาเป็นกองหน้าที่สุดยอดแค่ไหนอ่ะตองถามกลับไปพอหนึ่งศูนย์คนนี้โขกเข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกแรกอยู่โขก right yes
Yes.
อ่าลูกแรกโขกเข้าไป ตองสุดอันนี้ก็ผิดปกติส่วนใหญ่เมืองทองจะโดนยิงก่อนนะฮะ
ครับ
ครับเขามงปุ๊บในใจคิดว่าเฮ้ย
มาแล้ว
กวินก็จูบพื้นสิครับ
ทำไมฮะ
จูบพื้น
เออเขาทำไมเขาต้องจูบหญ้าทำไมฮะ
คือผมไม่ได้สนใจว่ามันจะสะอาดหรือไม่สะอาดนะ
ครับฉลาดมากครับ
ผมผมแค่ <laughs> ผมแค่ผมแค่เคารพพระแม่ธรณีเท่านั้นเองผมคือผมไม่ได้สนใจ้ว่าตรง
อ๋อเหมือนโอ
ไม่ให้บาดเจ็บ
นั้นจะสะอาดหรือว่าไงคือถ้ามันไม่สะอาดผมก็ล้างหน้าเท่านั้นเอง
อ๋อดีโอเคครับ
แต่ใจพี่สะอาดเสมอไว้
หลังจาก สองศูนย์ ผมงงมากอดิศักดิ์ไกรสอนพอยิงเข้าเนี่ยสองก้าวแรกเหมือนกับจะพยายามบอกว่าจะไม่ดีใจใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเงียบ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 กันไว้เงียบเงียบเงียบ
แล้วเออ เออเหมือนกับพยายามจะบอกตัวเอง
ครับ
และสุดท้ายเนี่ยพอวิ่งมามุมธงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮะ
ปล่อยแสง
โอ้เออ คือคือคือตอนแรกมาแบบโอ้หล่อตอนแรกมาแบบ แล้วอยู่เนี่ย
ไม่รู้เป็นไรไม่รู้อยู่ๆปล่อยแสง
นี่คนนี้ อ่ะถามเขาเขาเกิดอะไรขึ้นกองหน้าคู่ขาเขาอะ
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย partner what happened
What happened
Maybe thinking what, what I do.
อ่า
<laughs>
แปลว่าอะไรอะ
ฮะ
ถามดิแปลดิ
แปลว่าอะไรอะ What do you mean
What <laughs>
ฮะ
Why? What happened? You are like playing up front with him. First, you know, he seemed to uh, not to show too much emotion, and then he's like Ultraman อะ
Mm. Yeah, maybe, I don't know. <laughs> Must ask Golf. <laughs>
He's not here now. That's why I asked you. เขาบอกต้องไปถาม กอล์ฟ
Yeah, yeah.
ไว้ไว้จะไปถาม
ไปถามมาให้หน่อยนะ อ่ะแล้วพอสามศูนย์ you very calm at the three zero.
Mm.
What went through your mind? Was it less pressure because you already leading by two goals when you scored the third one?
No, because I, I, I first I have in mind to shoot with the right,
อ้าว
but I see uh, now in he come, he closed my right leg and I put inside and uh, two years already go, and that this was my option.
อืม
It was shoot with the, with the left,
อืม
and I
สามศูนย์เสร็จตั้มตั้มคิดว่าจบไหมพอสามศูนย์เนี่ย
shoot.
ก็มั่นใจครับว่า
อืม
ชนะแน่
อืม
ครับเพราะว่าด้วยรูปแบบเกมเราก็ไม่ได้เป็นรองเขา
ครับ
ครับแล้วก็เราก็เล่นอย่างมีระเบียบวินัยทุกคน
นี่ไปทำเขาโดนไล่ออกเลยนะคนหนึ่งอะ
ใครครับ
กวินอะ
เหวออยู่
นิสัยนิสัยไม่ดี
เออกวินคุณคือจริงๆลูกนั้นผมสงสัยมากคุณผู้ชมคงจะเห็น
ครับ
คือจังหวะที่โกพยายามจะโยนบอลแล้วเตะถูกไหม
อ่า
แล้วโดนฉกอะผมใช้คำนี้โดนฉก
โรนัลดินโญ่นะ
Why?
The red card you saw What?
ที่พี่ตองจะเตะแล้วก็เซมเซมที่ยูทำอ่ะ before
ถ้าตอนนั้นเขาทำเขาโดนไล่ออกไหม
ไม่โดนโดน
เหลือง
yellow card
เหลือง
yellow
ก็อ๋อก็ต้อง
yellow card
แต่คนนั้นมันโดน
โดนก็นี่มันโดนเหลืองโดนเหลือง
อ่าโดนเหมือนกันโดนเหลืองไป
Ah,
ที่สอง
แล้ว
Wesley.
โดนเหลืองไป แล้ว
Ah, yeah, yeah.
โรนัลดินโญ่
ทำไมต้องบอกโรนัลดินโญ่
อ้าว เขา
Because he did before, yes.
อืม
So what's it supposed to be?
He did, but he, he did before, the referee didn't. He scored a goal.
เออ
ไม่ฟาว
แล้ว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 จริงๆฟาวไหมอ่ะ
My foul, yeah.
มันแล้วแต่
คือผมว่าเมื่อก่อนนะ
แล้วแต่
คือเมื่อก่อนนะมันมันเคยทำได้แล้วมีทั้งฟาวล์แล้วก็ไม่ฟาวล์
อ่า
แต่ผมว่าตั้งแต่ตั้งแต่พอพอเริ่มมายุคหลังๆเนี่ยคือ คือกรรมการส่วนใหญ่เราจะให้ฟาวล์ตลอด
Oh, what? But I think when keeper, he throw the ball like this, I think the ball is in the game. I, I don't know.
No, cannot cannot
My
อยู่ข้างไหน
opinion.
because
เดี๋ยวเฮ้ยมึงอยู่เฮ้ยมึงบุรีรัมย์เหรอ
อยู่ทีมไหน
But my opinion can...
เดี๋ยวไม่ใช่มึงบุรีรัมย์เหรอ
เออ
No, because you know why? Because keeper already put the ball in the game. I just, I just give
referee ใช่ไหม
เฮ้ย
opinion, my opinion.
personal opinion
โอเคโอเค
Yes.
คือความคิดส่วนบุคคล
อ๋อนึกว่าเป็น referee ไปแล้ว
คือเขา คือเขาบอกว่าในความคิดส่วนตัวของเขา
Ah.
แล้วสรุปสรุปมันคืออะไรผมถามคุณเป็นนักบอลสี่คนน่ะยังถามยังคิดกันคนละแบบเลยจริงๆมันคืออะไร
ถ้าเอาความคิดผมอ่ะคือคือแค่แค่ผมถือบอลแล้วผมวิ่งจะเตะเนี่ยแล้วถ้ามีศูนย์หน้าหรือใครก็แล้วแต่ฝั่งตรงข้ามมายืนบังเท่านั้นแหละแล้วผมยังวิ่งหลบแล้วเขายังตามมาบังอ่ะผมเตะติดเขาก็คือฟาวล์นะ
โฉบมา อ่า
ถือว่าขัดขวางการเล่น
นั่นคือความคิดของคุณ
อันนั้นมันต้องฟาวอยู่แล้ว
นั่นคือกฎด้วยอันนั้นคือคือ
อ่าแต่
กดอยู่แล้ว
กฎด้วย
ความคิดของคนทั่วทั่วไปอันนี้ผมแล้วเดี๋ยวค่อยถามแต่ละคนก็คือถ้าเกิดคุณโยนเนี่ย
ฮะ ครับ
และเขาไปเกี่ยวบอลเพียวๆโดยไม่แตะโดนขาคุณเลยอ่ะ
ฮะวันนั้นก็ไม่โดนนะพี่
เขาเขาก็คิดว่าเป็นโรนัลดินโญ่ไงเขาก็โดนฉลาดไง
บราซิเลียนด้วย
อาจจะเป็นแต่อันนี้มันเป็นมันไม่ใช่ขาวมันไม่ใช่ดำมันเป็นเทาๆ
อ่า
ถามตั้ม
ผมก็คิดว่ามันก็ฟาวอ่ะพี่เพราะ
เพราะกวินบอกมา
ไม่ใช่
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 มันอยู่ในกรอบเขตโทษด้วยอะไรเงี้ย
อ่าในกรอบด้วย
อ่าใช่
ผมในกรอบ
ต้องต้อง
ใช่
ประตูอ่ะ
ปกป้องต้องปกป้อง
ใช่เขา
ปกป้องปกป้อง
กวินครับรอมาหกปีปี๊ดแรกพอกรรมการเป่าจบรู้สึกไง
คือมันไม่ได้แบบว่าคือถามว่าดีใจไหมก็
มันมันมัน มันยิ่งกว่าเป็นแชมป์อีกไหม
ไม่ครับ
จริงอ่ะ
ถ้านั้นเป็นนัดที่เราแบบชนะได้แชมป์อ่ะเออ
อ่า อ่าถ้าเป็นนัดชิงอ่ะโอเคอันนั้นดีใจ
ถึงถึงจะดีใจ
อืมแต่พวกคุณพูดเนี่ยตรงกันข้ามกับ ไอ จี เลยนะ
ทำไมพี่
เอ้าก็ปกติชนะไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้โหวันนั้นชนะเสร็จโอ้ยนี่เลยนี่เลย
โรนลโด โรนลโด
small game small game เคตัน now people call you Ronaldo now ฮะ
No.
อืม
I spend many hours in the gym, so I have to show a little bit.
No, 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 no.
<laughs>
เขาบอกว่าเขาใช้เวลาในยิมหลายชั่วโมงตองเถียงเลย ผมบอก
Don't jealous, don't jealous now.
พี่ตองเยอะ
ต้อง
กว่า
Now every time go
เกตันเกตันดูแลลูกเดียว
in the gym now more.
ดูแลลูกอย่างเดียว
หัดดูแลรถมั่งโหรถสกปรกเลย
อ๋อ เขาบอกรถคุณสกปรกมากจริงไหมรถ
อะไรสกปรก
dirty car you อ่ะ
He loves car. He said, why don't you wash your car?
Lazy little bit. <laughs> ขี้เกียจ
ขี้เกียจโอเค
เขาดูแลลูกเขารักลูกมาก
Who has a better six pack? ใคร six pack ดีกว่ากัน you and him?
Me, sure.
อ๋อ
เอาโชว์เลยพี่ ถอดโชว์ไปเลยไป
ไหนอ่ะไหนไหน
<laughs>
since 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 เถียงกันน่าเบื่อมาก
เถียงกันเยอะอ้าวโชว์เลยเพื่อน
ไม่ไม่ใช่
ยืนยืน stand up please เราให้คนดูตัดสินแล้วกันว่าใครมี six pack ดีกว่ากัน first not เบ่ง อันแรกห้ามเบ่ง
น็อต
no you stand stand straight โอเคอ่ะโอเคเอออ่ะ both both อ่ะ both อ่ะอ่ะ
อ่าอ่าเอาตามขออย่าง
เปิดดิ
อ่ะอ่ะค้างค้างก็เฮ้ยอย่าเพิ่งไม่เบ่ง
เบ่ง
No.
อย่าเพิ่งยืนยืน
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่
ยืนอ่ะเร็วอ่ะเร็ว
No. No.
อ่ะ
เฮ้ยอย่าไป
อ่ะเร็ว อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งไม่ได้เบ่งไม่ได้
You can breathe. You can breathe. You can breathe.
อ่ะแป๊บนึงอ่ะโอเค and then we have the we have the judge
ไม่พอเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะให้เปิดกันเปิดกันเปิดกัน
เปิดเบตเตอร์
Thank you.
อ่ะสรุปเมื่อกี้ดูแล้วเป็นยังไงก็ให้คุณผู้ชมตัดสินกันเองนะ
กวินแพ้ครับกวินแพ้
กวินแพ้เอากวินเขาบอกคุณแพ้
ดีแล้วให้กวินแพ้จะได้ไปเสริมอีก
อ๋อ
เดี๋ยวเราไป upside
เดี๋ยวเขากลับไปปุ๊บเดี๋ยวอัพอีก
แต่กวินเนี่ยนะเขาเป็นคนน่ารักมากนะ
น่ารักน่ารัก
ผมมาสงสัยมากเพราะว่า
เสมอต้นเสมอปลาย
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเป็นคนรักบ้านมาก
อ่า
คือทุกครั้งเนี่ยเวลามาที่ไหนเนี่ยคุณแม่จะตามมา
ตามนะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาห่วงคุณแม่เขาหรือคุณแม่เนี่ยห่วงว่ามันจะไปไหน
คุณแม่ห่วงครับ
เออ
ไม่ผมไม่ค่อยมีเวลาได้พาแม่ไปไหนไงก็เวลาไปไหนเนี่ยแม่เขาชอบนั่งรถเล่นก็พาแม่เขานั่งรถมาด้วย
อ๋อ
ประมาณนั้น ครับ คือไม่ว่าในเกมจะเป็นยังไงจะต่อสู้กันขนาดไหนเนี่ยก็อย่างที่ที่บอกว่าพอจบเกมแล้วยังไงมันก็ต้องเจอกันอีกยังไงมันก็ต้องเห็นหน้ากันอีกพอพอสิ้นเสียงนกหวีดเนี่ยทุกคนก็เพื่อนกัน
ครับ
ดูให้มีความสุขแน่นอนคือแต่ละคน
บางคนเขาบอกมันเป็นมากกว่าเกมไง
แต่ละคนเขารักทีมของเขาคือผมเข้าใจบางคนเขาด่าก็มีบ้างมันธรรมดาแต่พอนกหวีด
ปิด
ปิดแล้วเนี่ยจบ